สายบู๊ต่างยุค เสือแบล็ค ทอพาน สี่สิบเก้า มวยสายแข็งฟอร์มกำลังมาแรง ขอรับไม้ต่อขึ้นดวลหมัดกับปกรณ์พีเคแสนชัย แทนเสกสรรอขวัญเมือง ที่ขอถอนตัวเพราะป่วยกระทันหัน ภายใต้กติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ในศึกส่งท้ายปีสุดยิ่งใหญ่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ศึกครั้งนี้ผู้ชมจะได้พบกับการประจันหน้าของจอมบู๊ต่างยุค คือเสือแบล็ค ทอพาน สี่สิบเก้า นักสู้พลังแกร่ง เชื้อสายกะเหรี่ยง วัย ยี่สิบเก้า ปีจากจังหวัดเพชรบุรี และปกรณ์พีเคแสนชัย สายบู๊มากประสบการณ์วัย สามสิบห้า ปี จากสมุทรปราการ ที่ทั้งคู่ต่างพกทีเด็ดมาคนละแบบ ต้องรอดูว่าใครจะเป็นผู้กำชัยระหว่าง เสือแบล็ค ที่ฟอร์มพุ่งพร้อมมุ่งเก็บชัย หรือจะเป็นปกรณ์พีเคแสนชัย ที่จะใช้ความเก๋าดับฮอตนักมวยรุ่นน้องได้ในไฟต์นี้ เสือแบล็ค ทอพาน สี่สิบเก้า ฟอร์มกำลังพุ่งจากการชนะคะแนนเอกฉันท์สองนัดรวด ทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย โดยใช้ท่ายากเอาชนะ แสงอาทิตย์ลูกซ้ายกองดิน ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ต่อด้วยการสยบจอมบูเบอร์หนึ่ง เสกสรรอขวัญเมือง ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา จากชัยชนะดังกล่าวทำให้เสือแบล็คในชั่วโมงนี้ มาแรงเกินต้านและมีความมั่นใจเต็มสูบ ด้านปกรณ์พีเคแสนชัย จะเป็นนักชกวัยเก๋า ดีกรีอดีตนักมวยดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และอดีตแชมป์มวยไทยเวทีลุมพินี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างฮือฮา โดยการชนะน็อกนักชกจากฝรั่งเศส ลาฟี่โบฮิก และอีก สาม เดือนต่อมากับสะดุดพ่ายกำปั้นจากโปรตุเกส ฟาบิโอ เลอิส ในศึก ONE ลุมพินี เจ็ดสิบแปด การกลับขึ้นสังเวียนในครั้งนี้ของเขาจึงต้องการกลับมากู้ศรัทธา และพิสูจน์ฝีมือในฐานะจอมบู๊ระดับตำนาน แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที รวมทั้งติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่เว็บไซต์ Facebook Instagram และ TikTok ONE Championship Thailand